เกิดมายังไม่เคยเห็นเลยครับ พระพุทธรูปสร้างจากไม้ไผ่ นี่ครับมาดูใกล้ๆครับ จากไม้ไผ่จริงๆครับ จากไม้ไผ่เส้นเล็กๆนำไปสานกัน ขัดไปขัดมา สานไปสานมาเป็นพระพุทธรูปสวยงามเลยครับผม ต้องที่นี่ครับ จังหวัดลำพูน วัดมหาวันครับท่านผู้ชม มาเที่ยวกันได้ ยอดเยี่ยมจริงๆอ๋อขับรถจากการเคหะสันปะตองออกมาถึงถนนเชียงใหม่ฮอดนะครับ วิ่งมาถึงสี่แยกสันป่าตองนะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายไปทางหนองตองนะครับ เพื่อจะไปจังหวัดลำพูนนะครับ ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ เราก็มาถึงสี่แยกจังหวัดลำพูนนะครับ ตรงนี้เป็นสี่แยกโรงพยาบาลจังหวัดลำพูนครับผมนะฮะเลยไปอีกนิดเดียวก็จะถึงวัดจามเทวีนะครับ และตรงไปเป็นวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ แต่วันนี้ลุงไก่จะไปไหว้วัดมหาวันครับ ซึ่งเขาบอกว่ามีพระพุทธรูปที่สร้างจากไม้ไผ่ให้ชม เดี๋ยวไปชมกันนะครับ แล้วก็มาถึงแล้วครับท่านผู้ชม ก็เป็นวัดที่สวยงามตั้งแต่หน้าวัดเลยนะครับ นี่ครับวัดมหาวัน อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับผม หน้าพระอุโบสถก็เป็นบันไดพญานาคสามเศียรนะครับ ส่วนด้านในพระอุโบสถนะครับ สวยงามตระการตานะครับ สงบร่มรื่นสบายใจจริงๆ และก็มีคาถาบูชาพระรอดนะครับ เราก็มาสวดเพื่อเป็นสิริมงคลกันครับท่านผู้ชม
อิมังพุทธสักขีปะติมังอภิปูชยามะอะยังพุทธสักขีปะติมายะโภชนะสะอะนิสังโสอัมหากังทิคารตังหิตายะสุขายะสังวัตตุ
และเราก็ทำบุญตามกำลังศรัทธาของเรานะครับ นอกจากนั้น ก็ยังมีความงามภายในอุโบสถนี้อีกนะครับ เป็นภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังนะครับ ทางด้านบนนี้ครับ ล้อมรอบพระอุโบสถเลยครับ ตั้งหลายภาพเป็นภาพชีวประวัติของพระพุทธเจ้านะครับและวันสำคัญต่างๆของทางศาสนาพุทธของเรานะครับ ก็ถือเป็น อีกวัดหนึ่งที่สวยงามมากๆทั้งภายนอกและภายในพระอุโบสถนะครับ ท่านที่มาจังหวัดลำพูน นอกจากมากราบไหว้พระธาตุหริภุญชัยแล้ว หรือจะมากราบไหว้วัดพระเจ้าแม่จามเทวี ก็มาวัดนี้ได้ครับ วัดมหาวันนะครับ เป็นอีกวัดหนึ่งที่แนะนำเลยครับ และไฮไลท์ของวัดมหาวัน ก็คือพระพุทธรูปที่สร้างจากไม้ไผ่ครับผม เราต้องเดินออกมาจากวัดนะครับ แล้วก็ข้ามถนนมาตรงข้ามวัดจะมีสวนสาธารณะ มีสนามเด็กเล่นสำหรับเด็กๆร่มรื่นนะครับ และใกล้ๆกันครับ ก็มีพระพุทธรูปไม้ไผ่นะครับ นี่ครับผม เราเดินเข้ามาใกล้ๆองค์พระพุทธรูปครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ทำมาจากไม้ไผ่จริงๆ สร้างจากไม้ไผ่เส้นเล็กๆนะครับ สานไปสานมานะครับ กลายเป็นพระพุทธรูปสวยงามที่สร้างจากไม้ไผ่จริงๆครับ ที่วัดมหาวันที่นี่ครับผม จะอยู่ติดกับถนนรอบเมืองนะครับผม หริภุญชัยสวยงามจริงๆครับผู้ชม ถ้ามาจังหวัดลำพูนแล้วอย่าลืมแวะมาชมกันนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆกับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงไก่ด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ